เจริญธรรมทุกคน วันนี้วันพุธที่ 8 มีนาคม 2566 แรม 2 ค่ำ เดือน 4 ปีเถาะ พุทธาภิเษกเราก็ย่างเข้ามาได้ วันที่เท่าไหร่นะ 1 2 3 4วันนี้วันที่ 4แล้วจะหมดวันที่ 4ไปแล้วรายการอาตมา เป็นรายการสุดท้ายของวัน เราก็มา ชีวิตอาตมาก็ย้ำพูดซ้ำพูดซากจนกระทั่ง พูดมา50 กว่าปีนี้อาตมาก็ ไม่เก่งที่จะพูดอะไรอะไรให้พิสดารไปได้มากมาย ก็วนเวียนอยู่แต่ใน คำสอนพระพุทธเจ้าที่เอาหัวใจ หรือเอาหลักการ ของธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ย มา สอนมาอธิบาย มาขยายความ ซ้ำซาก แต่ซ้ำซากก็ต้อง ฟัง เพราะมัน เป็นธรรมะอันเป็นสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ไม่ใช่คนจะมารู้ได้ง่ายๆศาสดาเทวนิยมทั้งหลายเนี่ย เป็นศาสดาอยู่ในโลก เป็นเจ้าของศาสนาเลยนะ เป็นเจ้าของศาสนา ซึ่งแพร่หลายยิ่งกว่าศาสนาพุทธ แพร่หลายจริงๆคนยอมรับนับถือกันมากมาย ครึ่งโลกค่อนโลกเลย มีสมาชิกหรือมี ผู้เป็นพุทธศาสนิกของเขาเนี่ย มากมายแต่ของพุทธเราเนี่ยไม่มากหรอก นอกจากไม่มากแล้วในศาสนาพุทธเองแท้ๆเนี่ยก็ยัง ยาก ที่จะถือว่าเป็นผู้ที่มีภูมิธรรม มีภูมิธรรมมีปัญญา ที่จะเข้าใจถึง ลักษณะของศาสนาพุทธ อันเป็นโลกุตระ ความรู้ของศาสนาทั่วไป ก็เป็นศาสนา ที่ทุกคนจะพูดตรงกันหมดว่า ศาสนาทุกศาสนาเป็นศาสนาที่พาให้คนดี นะเป็นพาให้คนดี นะไม่ให้ ทำชั่วไม่ให้เป็นคนชั่ว ให้คนละชั่วมาเป็นคนดีถูกต้องหมด ของพุทธก็ไม่ละเว้นก็เป็นคนที่มีอย่างนั้นด้วย ซึ่งอาตมาก็ได้ย้ำให้ฟังแล้วว่า ศาสนาพุทธก็ พาคนมาทำดี และ สามารถทำดีได้อย่างถาวรด้วย หมายความว่าอะไร หมายความว่า ทำดี กายกรรมวจีกรรม มีมโนกรรมเป็นประธานนั้น จิตวิญญาณหรือมโนนั้นสามารถที่จะ รู้จักเหตุแห่งการทำดีด้วย แล้วละเหตุแห่งการทำดีนั้น จึงไม่ทำชั่วอย่างเด็ดขาด นะสัพพปาปัสสะกรณังไม่ทำบาปไม่ทำชั่วเด็ดขาด เพราะนั้นกรรมทุกกรรมของผู้ที่เรียนรู้ ทางธรรมะพระเจ้านั้นจึงทำดี ตลอดกาล ไม่ทำชั่วอีกเลย แม้จะมีการกระทบสัมผัสยั่วยุ ปลุกเร้าให้ไปทำชั่วอีก ด้วยลาภยศสรรเสริญโลกียสุขอย่างไรก็ตาม ก็ไม่ไปทำอีก นะจึงเป็นการทำดีแบบโลกุตระ ไม่ได้เป็นการทำดีแต่แค่ โลกียะเท่านั้น โลกียะไม่เที่ยงโดยเฉพาะเขาทำได้ชาตินี้ชาติหน้าตกต่ำชาติหน้าไม่เที่ยงแล้วแม้จะเป็นศาสดาเอง เกิดมาชาติต่อไปเขาจะไม่มีการ รู้ถึงจิตเวียนตายเวียนเกิดและก็เหตุ ที่เป็นตัวต้นเหตุของในจิตนิยามเนี่ย ต้นเหตุคือกิเลสนี่แหละกิเลส เขาไม่รู้จักไม่ได้เรียนรู้กิเลสกัน เพราะฉะนั้นเขาทำลายกิเลสไม่ได้ ได้แต่กดข่ม กดข่ม สังวรระวัง สังวรระวังเฉยๆ และก็ไม่มีทฤษฎีที่จะ จัดการกับกิเลสไม่มีธาตุรู้ที่เป็นญาณปัญญา ญาณปัญญาที่ยังรู้เข้าไปในจิต เจตสิกรูป นิพพาน อันนี้แหละ ยิ่งใหญ่ จิตเจตสิกต่างๆในเจตสิก แยกแยะออกไปอีกมากมาย หลากหลายมาก ยกตัวอย่างเช่นที่อาตมานำมาสอนพวกเราแล้ว แล้วก็ เรียนรู้ได้จริงเหตุปัจจัยเกิดอย่างไรอย่างไร เวทนาเจตสิกนี่เป็นต้น เวทนาเจตสิก108เวทนา108มีลักษณะอย่างไร เวทนาสอง เวทนาเนี่ยเวทนาพิจารณาเวทนาในเวทนา ก็คือสามารถรู้จากเวทนาสอง เวทนาสาม เวทนาห้า เวทนาหก เวทนา18เวทนา36เวทนา108อย่างนี้เป็นต้น นะมีพวกเราเนี่ยชาวอโศกนี่แหละ เรียน แล้วก็รู้จักรู้แจ้งรู้จริง ในภาษาพวกนี้ด้วย รู้แล้วก็เข้าไป จัดการ ปรับปรุงหรือปรุงแต่งปรับแก้ ทำให้ จิตเจตสิกเหล่านี้ ดีขึ้นลดกิเลสได้จริง มีโพชฌงค์เจ็ด สามารถมีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์มีสติสัมผัสแล้ว มีสติตื่นมาสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตื่นทั้งทางกายกรรมทางวจีกรรมทางมโนกรรม ตื่นเต็ม ไม่จะไปตื่นอยู่ในจิตหลับตา ปฏิบัติ อยู่ในจิตแล้วก็ตื่นในจิตสติเต็มให้ได้อยู่ในจิตเท่านั้นไม่ใช่ ไม่พอ นะมีกายะข้างนอกสัมผัสรู้ มีสติและก็มีธรรมวิจัย วิจัย จิต ย่อเข้าไปเรื่อยๆแทงลึกเข้าไปก็วิจัยจิตกับกิเลส แยกกิเลสให้ออกจากจิต ว่าจิตเรามีกิเลส หรือแยกไม่ออกแล้วไม่จิตหมดแล้วกิเลสไม่มีกิเลสไม่มีกิเลสแล้วจิตมีแต่จิตสะอาดจริงๆ ก็เป็นอัน จบ จิตหนึ่งเดียวจิตสะอาดจิตบริสุทธิ์จากกิเลส เริ่มแยกพระเจ้าจะไปตั้งแต่เหตุปัจจัย หลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่งสัมผัสกับศีล ข้อไป ศีลหลักเกณฑ์ที่หนึ่งศีลสัมผัสกับสัตว์ สัมผัสกับของ สัมผัสกับพืชพันธุ์ญาณสัมผัสกับวัตถุ แล้วก็ลึกเข้าไปถึงตาหูจมูกลิ้นกาย ใจร่วมด้วย มันสัมผัสแล้วมันเกิดปฏิกิริยายังไงเกิดอาการยังไงกิเลสยังไงแยกอาการของ ในจิต อาการลิงคะนิมิต แต่ก็มีอุเทศอุเทศคือคำบรรยาย คำอธิบายคำสาธยายอย่างที่อาตมาสาธยายเอาหัวข้อธรรมพระพุทธเจ้ามา สาธยายกขึ้นเนี่ย ให้ฟังแล้วก็ไปปฏิบัติดู อ่านอาการ และก็ จับนิมิตของอาการต่างๆให้ได้ว่า มันจะเกิดเพราะหนึ่งมีกิเลสสอง มี จิต มีคู่มีสิ่งที่ต่างกัน นะทีละคู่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 จากตั้งแต่สัตว์ตั้งแต่ของ ลึกเข้ามาจนกระทั่งตาหูจมูกลิ้นกาย ศีลสามข้อต้นนะเป็นหลักใหญ่ ถ้าไปปฏิบัติธรรมแล้วไม่มีศีลสามข้อนี้เลย ข้อไปหลับตาปฏิบัติ ไปหลับตาปฏิบัติไม่มีศีลสามข้อนี้สมบูรณ์แบบ มันก็ไม่ใช่ศาสนาพุทธ นี่คือความเสื่อมของศาสนาพุทธที่เป็นหลงหลับตาปฏิบัติตามอาลานดาบท ตามอุทกดาบท แล้วไปยึดมั่นถือมั่นจริงๆว่า อย่างนี้ถูกต้องเดี๋ยวนี้ก็ยังยึดอาตมาพูดเท่าไรเท่าไรเท่าไรก็ เขาก็ไม่กระเตื้องเพราะว่าอาตมาไม่มีเครดิตเท่าอาจารย์เขาเท่าประชาชนส่วนใหญ่ที่ได้หลงผิด มันเป็นยุคการที่พระเจ้าท่านพยากรณ์ไว้แล้วก็พูดหมดแล้ว ในอานีสูตรว่ายุคนี้มันเสื่อมมันผิด เขาก็ผิดไปจริงๆก็กู้กลับอาตมาก็มากู้กลับพยายาม ก็ต้องทำนะได้น้อยได้มากยังไงก็ทำได้ก็ได้ประมาณอย่างนี้ นะ คำสอนที่เป็นหลัก หลักใหญ่เขาก็ไม่เอามาพูดแล้วเพราะว่าเขาไปหลับตา ว่าหลับตาหลักใหญ่ของพุทธคุณ อยู่ในพุทธคุณ9คือ วิชาจรณะสัมปันโน คำสอนของพระเจ้าคือวิชาจรณะสัมปันโน ก็ต้องเรียนรู้ ประพฤติ คือจรณะ และก็ให้เกิดวิชา จะบรรลุธรรมโดยวิชา และจรณะ ต้องมีจรณะประพฤติเป็นเหตุ แล้วก็มีวิชาเป็นผลตามมา ซึ่งก็ พูดพวกเราก็จำในหมดละวิชากับ8จรณะก็15ไล่ จรณะ15ไล่ได้ด้วยไหม ได้ไหมมีอะไรบ้าง ศีล คือมีวิธีจำ1ศีล2ปัญญา3สัตธรรม7นะฌานอีก4มันก็เป็น15นะเพราะฌานของพุทธจึงเป็นฌานที่เกิดจากเหตุคือศีลอปนกะปฏิปทา3แล้วจิตสัทธรรมเกิดสัทธรรมอีก7จึงจะเกิดเป็นฌาน ไม่ใช่เป็นนั่งหลับตาไม่มีเหตุพวกนี้เลย อยู่ๆก็สะกดจิตฌาน ฌานอย่างนั้นเราก็รู้ ปฏิบัติได้มันไม่ยากอะไรนั่ง เข้าไปภาคเพียรนั่ง ดับจิตดับพักให้หยุดให้นิ่งนิ่งสะกดมันเอาไว้ มันเป็นวิธีสะกดจิตเท่านั้น มันไม่ได้เรียนรู้อย่างพิสดาร อย่างวิจิตรอย่างที่ลืมตาปฏิบัติของพระเจ้าลืมตาหมด ฌานของพระเจ้าไม่ได้นั่งหลับตาเลย นะไม่จะไป นะ เพราะงั้น เมื่อไม่มี ทานแล้วก็ปฏิบัติจิต ให้มันเป็นฌาน เป็นวิมุตติ หรือถือศีล ก็ให้มันเกิดจิตอธิจิตเป็นฌานเป็นวิมุตติมันไม่มีเหตุปัจจัยอย่างนี้นั่งหลับตาก็ทานก็ไม่มีศีลก็ไม่มี เพราะงั้นเขาจะไปแปล แม้ผู้แปลพระไตรปิฎกเนี่ย สัมมาทิฏฐิ10นะมี ทาน มีศีล เขาใช้พยัญชนะบาลีเลย หนึ่ง ทินนัง ทานที่ให้แล้ว เนี่ย จะบรรลุผลหรือไม่บรรลุผลมีผลหรือไม่มีผล มีผลของทาน แน่นอนทานให้ไปนี่มันมีผลทันทีอ่ะ เพราะคำที่ผู้จัดว่าทานมีผลหรือไม่มีผล มันก็ต้องมีผลดิทานยังไงมันก็มีผล ได้ให้ คือทานนี่มันเป็นกุศลทันที แต่ผลที่หมายของท่านเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ากุศลมันหมายถึงว่ามันเกิดชำระกิเลสหรือไม่ คำว่าชำระกิเลสก็คือบุญ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธมันเสื่อมจนกระทั่งคำว่าบุญเขาไม่เข้าใจแล้ว บุญเขาไปหมายความว่ากุศล ได้กุศล คำว่าบุญเพี้ยนผิดไปเป็นกุศลเท่านั้นเอง เสื่อมแล้วศาสนาพุทธไม่มีโลกุตตรธรรม บุญมันคือการอาวุธฆ่า กิเลส สะสมไม่ได้ พระอรหันต์คือผู้ที่ไม่มีบุญเลยหมดบุญหมดบาปพระอรหันต์ สิ้นบุญสิ้นบาปปุญญาปาปะปริคีโน หมดบุญหมดบาป ก็เป็นพระอรหันต์ ยังไม่หมด บุญก็จะลดลงเรื่อยๆเป็นโสดาบุญก็ลดลงประมาณหนึ่งเพราะว่า ทำจิตให้ สะอาดผ่องใสจากกิเลสไปได้จำนวนหนึ่ง สกิทาก็ลดไปได้อีกอนาคาก็ลดไปได้อีกอรหันต์ หมดเลย บุญก็หมดเกลี้ยง บุญไม่ไปเป็น กลับกันไปเป็นบาปอีก ไม่คนที่ได้แล้วได้เลยบุญหมดแล้วก็บุญหมดเลยบุญจะไม่เกิดในตน ใน ผู้ที่หมดกิเลสนั้นแล้ว พระอรหันต์จึงไม่มีบุญ จะไปได้บุญได้ไง มันต้อง ทำบุญนี่ให้มัน มีประสิทธิภาพในการที่จะชำระกิเลสให้ได้แล้ว ไม่ต้องใช้บุญคืออาวุธฆ่ากิเลสเครื่องมือ ฆ่า หรือตัวพลังงานฆ่า เป็นตัวตนบุคคลก็คือ นาย เพชฌฆาต นายเพชฌฆาตฆ่ากิเลส บุญเนี่ย เพราะให้เราอยากจะไปเป็นนายเพชฌฆาตฆ่าคนไปเป็นนักฆ่า ไปทำไมอ่ะ ใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้น นี่คือนัยยะ ที่สำคัญ มันเข้าใจผิดเสื่อมไปเลยศาสนาพุทธ จึงเหมือนศาสนาเทวนิยม ปฏิบัติแต่ดี ก็ยังดี ปฏิบัติแต่ดีไม่ปฏิบัติชั่ว เพราะงั้นปฏิบัติธรรมะที่เป็นโลกุตระไม่ได้